มาเริ่มพากย์เสียงพริกหยวกยัดไส้ข้าวค่ะ แล้วก็มีอาริฟเป็นกำลังใจ เนี่ยแหละเวลาที่กล้วยพากย์เสียงไม่เสร็จนอนดึกเขาก็จะมานอนเฝ้า บอกให้ไปนอนที่ห้องนอนก็ไม่ยอม เพราะว่าเขาบอกว่านอนไม่หลับคือแบบคลั่งรักมากเวอร์ โอเค แล้วแต่ เฝ้าก็เฝ้า แบบว่ารู้สึกผิดเลยที่แบบว่าพากย์เสียงไม่เสร็จแล้วต้องมาให้เขานอนเฝ้าเนี่ย ถึงเวลาทำพริกหยวกยัดไส้ข้าว อาหารคาวที่อาริฟชอบ พี่กล้วยก็ชอบด้วย ซึ่งพริกที่นิยมใช้ทำเมนูนี้ที่สุด ก็คือพริกหยวกกลมสีเขียว ที่ช่วงนี้ราคาแรงมาก กิโลละตั้งหนึ่งร้อยลีลาหรือว่าเจ็ดสิบสองบาท ถึงเวลาทำพริกหยวกยัดไส้ข้าว อาหารคาวที่อาริฟชอบ พี่กล้วยก็ชอบด้วย ซึ่งพริกที่นิยมใช้ทำเมนูนี้ที่สุด ก็คือพริกหยวกกลมสีเขียว ที่ช่วงนี้ราคาแรงมาก กิโลละตั้งหนึ่งร้อยลีลาหรือว่าเจ็ดสิบสองบาท perfect เอาไปนิดเดียวให้พอเต็มหม้อก็แล้วกัน พริกหยวกสีแดงก็นิยมใช้ทำเหมือนกันนะ ต้องใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ด้วย แล้วก็ต้องใช้ผักชีตุรกีที่เรียกว่าไมโดโนส กลิ่นจะแรงกว่าผักชีไทยมากเลยค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มลงมือทำบานาน่าก็ต้องมาเดินแบบเอาฤกษ์เอาชัย จะได้ปรุงให้แซ่บๆ เตรียมอุปกรณ์เอาหม้อกับกระทะออกมาจากชั้นวางด้วย แล้วก็เอาเนื้อไก่ที่หมักไว้ออกมา เพราะว่าก็จะทำสเต็กไก่ค่ะ เอาพริกหยวกมะเขือเทศซอสปรุงรสทุกอย่างออกมาเตรียมไว้ให้พร้อม ส่วนข้าวที่จะยัดไส้กล้วยก็จะใช้ตัวนี้ เป็นข้าวตุรกีที่เม็ดกลมหน่อย เดี๋ยวกล้วยจะเอามาแช่น้ำไว้สักพักก่อน จากนั้นก็มาล้างผักเตรียมเอาไว้ด้วย ล้างพริกหยวกมะเขือเทศ แล้วก็ไมโดโนส โอเคล้างผักเสร็จแล้วก็มาเริ่มลงมือทำพริกหยวกยัดไส้ข้าว โดยเริ่มจากเอามีดเล่มเล็กๆ มาเจาะเปิดฝาที่คั่วออกแบบนี้ก่อน แล้วก็ใช้ช้อนชาเล็กๆ เอามาขูดเยื่อขูดไส้พริกหยวกออกมาให้หมด แล้วก็จะได้แบบนี้ ดูดีไม่มีไส้ พริกหยวก คือมานอนเฝ้าก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่อย่ามีเสียงกรนได้ไหม มา อาริฟ อาริฟ don't make voice don't make voice โอเคไหม มา พริกหยวกสีแดงก็เอามาเจาะเปิดฝา ค่อยๆเจาะเพราะว่ารูมันเล็ก แต่พริกหยวกสีแดงมันก็ไซส์ใหญ่แล้วก็ยาวมากด้วย ขูดเยื่อออกเสร็จแล้วก็ทำให้หมดทุกเม็ดเลย ขูดเสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำเอาไว้ก่อน ส่วนไมโดโนสกล้วยก็จะมาหั่นซอยเอาแค่ใบ เพื่อจะได้เอาไว้ใส่ตอนผัดข้าวช่วงท้าย หั่นเสร็จแล้วเอาใส่จานพักเอาไว้ก่อน ต่อไปก็มาจัดการกับมะเขือเทศกล้วยจะหั่นแบ่งมะเขือเทศหนึ่งลูกออกเป็นสี่ชิ้น เพื่อจะได้เอาไปไว้ใช้ทำฝาปิดพริกหยวก เอาไส้ออกมาให้หมดด้วย แล้วก็แยกใส่จานพักเอาไว้ก่อน ส่วนไส้ของมะเขือเทศกล้วยก็จะเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเตรียมเอาไว้ผัดกับข้าวทำไส้ หั่นเสร็จก็เทใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนำหัวหอมหนึ่งหัวใหญ่ มาหั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน หั่นเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ในเขียงนั่นแหละ ข้าวที่แช่ไว้ก็เอามาล้างน้ำและนำมากรองใส่ตะแกรงพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำแป๊บตอนนี้บานาน่าก็เตรียมวัตถุดิบหั่นผักทุกอย่างเอาไว้เสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้ก็มาเริ่มลงมือผัดข้าวกันได้แล้ว เตรียมกระทะทัพพีให้พร้อม เทน้ำมันลงไป เปิดแก๊สได้เลย มาเริ่มผัดโดยเอาหัวหอมใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็ผัดให้ยุบแล้วก็ออกเหลืองเล็กน้อย ผัดได้ประมาณนี้ก็เอาไส้มะเขือเทศสับมาใส่ลงไปผัดให้เปื่อยสักหน่อย แล้วก็ค่อยเอาข้าวมาเทใส่ลงไปได้ ปรุงรสด้วยคนอร์รสไก่หนึ่งก้อน มะเขือเทศเข้มข้นพริกปาปริก้า ใส่เกลือลงไป และพริกไทยดำป่น จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆจนเครื่องปรุงแห้ง และข้าวก็เริ่มพองตัวมานิดนึง แล้วจึงใส่ผักชีตุรกีหรือว่าไมโดโนสใส่ลงไปผัดรวมกับข้าว ผัดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็เสร็จเรียบร้อย ข้าวสำหรับยัดไส้พริกหยวก จะรออะไร ตักข้าวยัดใส่ลงไปในพริกหยวกได้ ยัดข้าวลงไปให้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ให้ข้าวพองตัวนะคะ เอาเปลือกมะเขือเทศมายัดปิดขั้วแบบนี้ พริกหยวกสีแดงก็เอามายัดด้วยหลักการเดียวกัน แล้วก็นำเปลือกมะเขือเทศมายัดปิดครัวด้วย สวยดูดีน่ากินนะเนี่ย พอยัดเสร็จแล้วก็เอาพริกหยวกมาเรียงใส่หม้อให้หมด พอเรียงเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเริ่มตุ๋นได้ เอาน้ำใส่หม้ออีกใบไปต้มรอให้เดือดเพื่อทำเป็นน้ำตุ๋น ตักซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปละลายกับน้ำร้อนแป๊บหนึ่ง แล้วจึงเทน้ำราดลงไปในหม้อ ไม่ต้องท่วมมาก เอาแค่นี้พอ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที ก็จะได้พริกหยวกยัดไส้ข้าวออกมาหน้าตาแบบนี้ น่าอีทไหมคะ เมนูต่อไป มาทำสเต็กไก่ กล้วยหมักอกไก่ให้อารีฟ เพราะเป็นส่วนที่เขาชอบที่สุด ส่วนของกล้วยก็เป็นสะโพกไก่ หมักไม่ยากเลยค่ะ แค่ใส่เบกกิ้งโซดา เกลือ พริกปาปริก้า พริกไทยดำป่น ออริกาโน และน้ำมันพืชแค่นั้น หมักไว้หนึ่งคืนก็จะได้นุ่มๆ จากนั้นก็มาเริ่มทอดด้วยน้ำมัน เปิดไฟอ่อน ใส่ใบโรสแมรี่จะได้มีกลิ่นหอม ใส่เนยลงไปอีก จะได้มีกลิ่นเนย แล้วก็ทอดไปสักพัก จนสุกดีๆเลย กล้วยจะทอดอกไก่ให้อาริฟสามชิ้นนะคะ ส่วนของกล้วยก็จะเป็นสะโพกไก่ที่ติดกับน่องไก่ กล้วยทอดชิ้นใหญ่เลยหนึ่งชิ้น ทอดใส่ใบโรสแมรี่กับเนยอีกเช่นเคย ทอดจนสุกเหลืองหอมได้ที่ แค่นี้ก็เสร็จ มาเริ่มจัดจานได้ จานแรกของอารีฟ ใส่ไก่ลงไปสามชิ้น ใส่พริกหยวกสีเขียวลงไปด้วยสามชิ้น เสร็จแล้วน่ากินมาก ต่อไปก็จานของกล้วย ใส่สะโพกไก่ลงไป อกไก่เล็กๆด้วยอีกสองชิ้น แล้วก็พริกหยวกสีแดง ตอนต้มมาไส้ดันแตกซะได้ พริกหยวกสีเขียวด้วย จานของกล้วยก็น่ากิน น่ากินกว่าจานของอาริฟซะอีก อาหารตุรกีก็ต้องกินคู่กับขนมปังมันถึงจะเข้ากันที่สุด กุ้ยจะหั่นขนมปังให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ขนมปังนี่จะเป็นแบบเหนียวนุ่ม เดี๋ยวเอาไปอุ่นในเตาอบก่อน จะได้กินแบบร้อนๆกับอาหาร ไม่ต้องอบนานนะคะ แค่ให้ขนมปังร้อนก็พอ อาริฟมารอกินอาหารแล้ว พี่กล้วยก็จะยกจานเอามาวางเตรียมไว้ได้ ช้อนส้อมมีด เครื่องดื่มก็ต้องเตรียมให้พร้อม ในกระปุกนี้เป็นแจ่วตุรกีของโปรดกล้วย อาริฟก็จะกินคู่กับโยเกิร์ต ขนมปังอุ่นเสร็จเรียบร้อย เอาออกมาจากเตา แล้วก็ไปเริ่มกินได้ โอ้ พากย์เสียงเสร็จแล้ว อย่าลืมไปตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บรรณาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปพาอาริฟไปนอนที่ห้องนอนก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ปิ๊งปิ๊ง อาริฟ mini heart สิ อาริฟ mini heart อาริฟนอนจริงๆ ดูเสียงกล